อ้าวพ่อหวัดดีครับผมหวัดดีครับ
อ้าวหวัดดีหวัดดีโอ้ย
เมื่อนี้เดินทางมาฮอดพบหม่องทำงานพ่อบ้านสวนเนาะ สิมาตามแนวทางรัฐบาลไทย
มัน มันมันมาเขาว่าอยากให้จะ จะอยากงวดไว้มาหาก็งวดมาได้คือเก่าล่ะเออให้ไปให้ไป
ก็ให้คือเก่าแต่ว่าเลขบ่มานำกันลางปีนี้ยังบ่หลุดเด้อพ่อ
วันนั้นรถ
เลขบ่มานำกันอันปี
เออบนมันรถไอ้แปดเก้าว่างันเหรอแต่ว่าหันกับว่าว่ารถ
แปด แปดเก้ามันอยู่บนเด้อ
กระบวนนั่นแหละแต่มัน
แต่ว่าลางแต่ว่าลางพ่อพันได้ผิดดิ
บ่เดี๋ยว
ลางยังบ่เคยผิดเด้อเลข เลขมานะเลขไม่มาด้วยกันน่ะ
บนมันผิด
เลขเลขบ่น่าลงทุนของพ่อแม่นเด้
มันผิดอยู่ว่างันน่ะมันหูจักว่าก็บอกว่ามันผิดอยู่
บ่มันผิดงวดตะกะเก้าแปด
บ่เกินบ่เกิน
บนผิดบน
สองสี่หกแปดเก้านี่มันผิดนี่มันออกแปดเก้านี่เก้าแปดนี่
มันโอ้มันออกเก้าแปด
เออนี่
ผิดงวดเดียวเลขบน
แต่ว่าเลขรางมันผิด
น่ะเลขลางยังไม่เคยผิดเด้อเลขลาง นี่แหละ เอฟ ซี
เอาไหมเอาไหมว่า
มันสิได้ลดต้นทุน เอฟ ซี ที่ถามหา
บ่
พ่อบ้านสวนมาหรือยังบัดว่า
บ่เป็นหยังดอก ก็คือ มันจังไดล่ะ มันมันว่าเขาอันหนึงกับตัวหนึ่งตัดได้อยู่
อันนี้ละเลขบ่น่าลงทุน
บ่บ่บ่เขาบ่เขาเสียเลยก็มี แต่ว่าตัวนี้มันมีอยู่สองอย่างถ้าผู้จับเป็นมันจะ มันมัน มันก็จะลวดไป
พ่อจับคู่ให้มึงหนึ่งหันวะ ห้าหนึ่งหกสอง
กันนี่ก็
แต่หนึ่งหกแต่พ่อว่าจับใส่กัน
ว่า
ไปแยกกันไปแยกหนึ่งกับหกไปอยู่คนละหม่องคน
ล่างมัน มันเด่น ว่าไงมันเด่นไอ้หยังล่ะ มีหมดเด่นเขียนไว้หมดเด่น เอาเอาไหมเอาไหม
ครับลุยก็เลยแก้มือใหม่
เออมามาแล้วก็คือให้ตัว แนวทางผู้ผู้เบิ่งก็มีเนาะ
ว่าให้จังไดครับไก่ก็ได้
<laughs> โอ้ย <coughs> อ่ามามาก็ให้ไปเออ แนวทางว่ามีผู้จักทุกคนหรอก
แม่นครับบ่ครับ
เออแต่แต่เช่น แล้วมันยังผิดหรอก
ถ้าสำนักไงมันก็ยังหลุด
เออ
ซ่ายังตาหางแถว
บ่แม่นเนาะเป็นทางแถวเสือไอ้แนวทางแต่ว่ากันผู้ที่จับดีๆนี่ ไปไปก็เส้นใหญ่ก็เจ้าอีกนี่ ถ้าจับถ้าจับเป็นนี่นี่
ครับ
พอมันมีเลขตัดพร้อมนี่
มีแล้วบางหนึ่งอัน
เออเลขตัดพร้อม
หนึ่งกับหนึ่งกับหกก็มีไปแยกกัน
เออ
ไปจับใส่หาหนึ่งหกสองคน วิ่งบน
เขียนตัวงามๆกันตัวมาเขียนตัวงามๆกัน
โอ้ เริ่มสื่อของใหม่มามันเหมือนตัวนี้
มันบ่เหมือน ว่าเป็นหยัง
เอาทั้งน้อยเขียนก็ได้พ่อ ทั้งน้อยเขียนก็ได้
ว่า ว่าเป็นหยัง อืม
บ่ได้แว่ร้านค้าเอา แจงสีสัน วิ่งเก้าบนเด้อพี่น้องอันนี้บนเนาะพอเนาะ
แม่น
บน
มันก็มันก็ เอาตัวนี้ใส่คือเก่านั่นแหละ มักศูนย์มันจะมาบ่เลขศูนย์นี่ไหม เก้ากับศูนย์นี่
เออวิ่งเก้ากับศูนย์
มันจะ มันจะมาวันนั้นเลย แต่ว่าตัวนี้ตัวนี้หลายกว่า
โอ้เน้นโอ้คันเน้นก็เน้น เอาสีแดงขีดเส้นใต้ก็ได้พอตัวเน้น
ได้
ขีดเอาครับ เออตัวเน้นขีดเอาวงกลมมันมามา
ก็มามาขีดเอา
จับคู่เออนั่นได้ออกอยู่ครับทั้งหน่อย เจ็ดเก้า โอ้เจ็ดเก้านี่มาหลายสำนักเนาะ เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าหก ตัวเน้นจะ กลุ่มนะพ่อแก้เคล็ดขีดเส้นใต้เอา
บ่
ครับแก้เคล็ด
เอาเขียน
กลุ่มมันบ่ออก
เอาเขียนไม้ลบให้งามๆ
บนนี่สี่คู่พ่อ
ให้สิครูว่า คันศูนย์มันก็จะเป็นเดี๋ยว จะเป็นศูนย์เจ็ด
เออ
มันจะเป็นเจ็ดศูนย์น่ะ
หลักศูนย์พ่อพันใน
เอาเอาให้ให้ให้จังหน่อย
พ่อพันในจับอยู่ ใส่หรอครับใส่ข้องไตก็ได้
อันนี้ไว้ถ้าจงไอ้
เลขบ่มานำกัน เจ็ดอ่าเจ็ดศูนย์เห็นอยู่พ่อหรือว่าต้องไปซ้ำก็ได้ อืมเจ็ดศูนย์ โอ้ศูนย์นี่จับเม็ดเดียวเลยจับตัวเดียว
ได้เม็ดเดียว มันได้เม็ดเดียวนี่
เอาพี่น้องเฮา
ก็คือก็คือตรงเลยดิ
พี่น้องเฮามาหามาหกเอามาจับใส่ได้เนาะศูนย์เนาะพ่อเนาะ
อืม
เลขไม่มาด้วยกันหรอ สาม สี่ พ่อเขียนบ่อใช่ไหมเนี่ย ก็รู้หรอกว่าบนเลขไม่มาด้วยกันบนเนี่ย
เติมล่างก่อน
ศูนย์สอง ศูนย์สองหก แปดเอ้าแปดศูนย์ แปดศูนย์ศูนย์แปดกับมาล่างบ่ได้
แล้วแล้วแต่จะมา
ครับ อันขั้นมากระจัดหน่อยๆเนาะพ่อเนาะ
แมน
ขั้นมากระจัดหน่อยๆ
เออแต่ว่ามันส่วนมากมันจะบ่มาเบิดล่ะ
แต่ว่าแต่ว่าปีนี้ยังบ่เคยมากันเด้อลางนี่
บ่ตั้งแต่ปีแม่บ่ทันมา
ครับถ้าปีใหม่มาเป็นยังบ่เคยมาได้อนี่ เลขครับ
บ่ให้หลายบ่ให้หลายหรอก
เลขไม่น่าลงทุนเนี่ย วิ่งล่าง วิ่งล่างหก หกโอ้ยหกกับศูนย์
ศูนย์
โอ้ยศูนย์นี่บนล่างศูนย์ส้นกันนี่
เอาส่วนกันบ่รู้ว่าบ่รู้ว่ามันจะมา
ก็จังได้กับศูนย์มาละพ่อเด่นคัก
บ่รู้บ่รู้ว่ามันจะมาตัวไหน บ่หลายคู่หรอก ให้บ่หลาย
บนกับล่างเลขมันส้นกันนี่ จังได้กับมาศูนย์ จะขี่มาล่างมาบนท่อนละ หกห้า หกสี่
อืมจับ
สี่ศูนย์
จับ จับจับให้เท่านี้แหละ
ครับสามคู่เนาะพ่อ
เนี่ย
พ่อคือบ่สีแดงเน้น
เดี๋ยว เอา
เอาตัวเน้นหก
เอา
เน้นหกหาบนได้พ่อบัดนี้
เอา
ว่าบนพ่อมักเจ็ดเก้าติ ก็คิดมาดูแต่เจ็ดเก้า <coughs> โอ้ลอตเตอรี่ก็ไปจัดมาล่ะปาดขึ้นหลายแท้ ปาดพ่อซื้อลอตเตอรี่หลายตัวนี้แม่ โอ้เจ็ดเก้าก็มี เจ็ดเก้าหกห้าก็มี
อีกก้อนหนึ่ง
เอาให้เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งโลดโอ้ยเก้าหนึ่งก็มีนี่เด้เก้าหนึ่งนี่นี่เด้เก้าหนึ่งก็มี อ๋อ
อีเจ็ดเก้า
เดี๋ยวพออันเดี๋ยวพอ เอฟ ซี พอเห็นพ่อ
เออ
อันต้องกลับอันตัวนี้ก่อน
เอา
อ่ะเอาพ่อพัดได้ใส่โลโก้อยู่ใส่ตัวนี้นะ สองว่างนี่ใส่นะ ใส่ส่วงกลางเลย พากลางเลยบนเป็นบนล่างเป็นล่าง
เอา
รู้แล้วครับ
เออเอาแค่นี้แหละ
เพราะว่ามีโลโก้พากลางแล้ว
เออ
โอ้บาดนี้พี่น้องเขาแคปหน้าจอด้วยครับเด้อ เอฟ ซี ที่ถามหาเลขไม่มาด้วยกันนี่
แนวทาง
แนวทางครับ
แนวทาง
เลขบ่มาน้ำกัน คือว่า ขั้น เอฟ ซี มักกะคือ กะขี่ลดต้นทุนนะเนาะพ่อเนาะก็เอาเบาๆจังสินะ
แมน แมน
เอา
ผมมีได้สามแปดสามสี่สามห้าผมมีนี่นี่
ครับ บน บนวิ่งเก้ากับศูนย์เน้นที่เก้า ส่วนจับคู่นี่ตัวเน้นตัวเด่นนี่คือเจ็ดเก้าเก้าหนึ่ง
เจ็ดเก้า ผู้ใดจะว่าอยู่หลักสิบหลักยังก็ได้
ไปกลับพ่อ ไปกลับเอา
เออก็แล้วแต่แต่ว่ามักเลยเลย
ครับเก้าห้าอืมป้าพ่อไม่แต่เจ็ด
เจ็ดเก้าอย่างเดียว
เพราะได้เจ็ดเจ็ดเก้าอย่างเดียวได้ได้สี่ใบ
เออชี้ไป
เอาข้ามันขึ้นบนว่าไรดิพ่อเฮ้ยเขียวเรามาที่หนึ่งบ่
โอ้
<laughs>
เอาเอากันนี้ได้หกหานี่เด้
แล้ว เอาหกห้าเออหกห้า
เออนี่ได้หกหาเออื
อ มพ่อได้ลอตเตอรี่
อันนี้ อันนี้เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งโอ้โอ้พ่อจัดไว้
นี่
สิบ่
เอาจับจับออกมาเลยเด้นี่จับมาแล้วก็จัดเออ
อืม ทั้งส่งทั้งกินตัวนี้
เอา
ทั้งส่งทั้งกิน
แม่นส่วนมากมันจะกินหลายคนส่งไป
<laughs> อ่าพี่น้องแคปหน้าจออีกรอบนะครับเด้อ
นั่นละเออ
เจ็ดเก้าเก้าหนึ่งเก้าห้าเก้าหกเจ็ดศูนย์
บ่ได้
พ่อเพิ่นเน้นไหนที่เจ็ดเก้าได้พี่น้อง
เออบ่ได้บ่ได้เกี่ยวกับผมไปคือเฮ็ดออกมาก็คือเอาเลยนะคือเออ
อืม ครับ เลขบ่มานํกันพี่น้องสาม สี่ห้าแปดบนนะพี่น้อง ส่วนล่างเนี่ยให้วิ่ง หกกับศูนย์เน้นที่หก
คิดว่ามันมันมันจะมันจะอยู่ตัวเรือนแหละเออ
อืม
ที่นี่
ให้ว่าเลขบ่มานํกันคู่นะพ่อ
ว่าคันนี้คันนี้มากก็คือเกาหาบ่
ครับอันนี้บ่เป็นหยังเรามีครูพ่อจับให้
เออ บ่ว่าไอ้ ถ้าถ้าสามตัวนี้มามันจะมาหานะ
ครับ
แต่ว่าแปดนี่ว่าไม่เอาหรอกล่ะ
อืม อืม ล่างวิ่งหก
ทั้งทั้งบนทั้งล่างเลย
ครับล่างวิ่งหกกับศูนย์
อืม
โอ้เลขวิ่งนี่ศูนย์บนกับล่างตรงกัน
มันก็มีบางงวดมันก็ตรงกันบางงวดมันก็บ่ตรงกันแต่ว่า
ครับ
อยู่อยู่เทิงนี่มันไปนำกันได้
ครับ
แต่ว่าอยู่ล่างนี่บ่ไปนำกันเลยล่ะ
อืมล่างนี่เฮ็ดจังได้กับบ่มา
ไว้เนี่ยเลขวิ่งกันนี่บ่ไปนำกัน
โอ้เลขวิ่งกับบ่มานำกัน
เอากันนี่เด้ศูนย์นี่นี่หกเออ
เออแม่นอยู่นี่
แต่ว่าวนไปได้
เออเออแม่นอยู่ โอ้เลขวิ่งนี่
เออไปได้
เออแม่นอยู่พ่อเลขวิ่งอันนี้
เออบ่ไปนำกัน
โอ้มันแม่นอยู่ นี่ ศูนย์สองหกแปดนี่แต่พอมาเฮ็ดเป็นเลขวิ่งมันบ่มานำกัน หกศูนย์เบาๆเด้อพี่น้องเด้อ
ก็คือ ก็คือคือสองกับแปดนี่เป็นเป็นตัวเบาแล้วนะคือเอาศูนย์กับหกก็เออมาวิ่งแล้วก็เออ
ครับ ล่างกับสามคู่ก็เน้นหกหกหา
ตัวเดียวอย่างละตัวบ่เน้นหลายดอก
ตัวเดียวอยู่ ครับ
จับไปซื่อๆ
บ่หลายก็เป็นตัวกันตัวร่องธรรมดาละครับ
ก็คือ
ขั้นที่ให้ตัวเดียวมันก็บ่
แต่คือคือตัวเน้นมันตัวเน้นมันจะหลายกว่า
ครับ
แต่ตัวเน้นมันจะหลายกว่าตัวรองมันจะน้อย
หน่อยตัวเจ็ดศูนย์ตัวเดียวหนึ่งคุโร
วันนี้ ถ้าถ้าถ้า เอฟ ซี มากอะคือจัง จับตัวอื่นก็ได้ บ่รู้มันจะไปตรงของผู้ใดบ่รู้แต่ว่า
ครับ
เอาไว้แต่โดนเลยดิ
โอ้ เว้าอยู่เดี๋ยวนี้เว้าอยู่นี่จับแทบคิดว่าลอตเตอรี่พ่อคิดว่าต้องหกสี่กับสี่ศูนย์ตัวนี้
เอาไว้ซั่น แมน
ลอตเตอรี่
คือมักหกหาดิ
มักหกหาล่างนี่มักหกหาเนาะ เอา ขอบคุณหลายๆครับพ่อขอบคุณครับผม
อ้าวโชคๆมันๆปังๆเลยอยากให้ถืออยู่
ครับให้พี่น้องเฮาสู้ๆกันหมานเนาะพ่อเนาะ
เออไม่อยากให้ผิดหรอกแต่ว่าก็บ่อยากให้แต่ว่ามาแล้วก็มัน
แม่น
มันโอนให้บ่ได้เลย
เพราะว่าเลขพ่อมันก็หลุดสามงวดแล้วบ่สามงวด
สามงวด
สามงวดแล้ว
เออแต่ว่าอันนี้
แต่ว่าเลขเกินบ่มานำกันมันแม่นนะ
ตอนนี้ว่าท่านรถตอนนี้รถเทีนึง
ครับ
เก้าแปด
อืม
ห้าเก้าแปดรู้จักอยู่
แต่ปีใหม่มาเลขบนหัวตะหลุดนี่แหละหัวตะพาดหัวตะพาด
มันก็คือจะ มันจะอยู่ประมาณสามงวดปีหนึ่ง
ปีหนึ่งประมาณสามงวด
แม่น
แต่ว่าลางพันได้ผิดได้พอ
หลังเพื่อนผิดเออ
ครับเลขไม่น่าลงทุนเนี่ย
แต่ว่า บางที่มันก็มา มามาบนเออมาลังตัวหนึ่งแต่ว่าว่าไปน้ำกัน
โอ้ แมนมันก็ถือว่ามันก็ถือว่านั่นเด้
เออ วันนี้ถ้าผมมักศูนย์หก
อืม
ศูนย์แปดสองแปดสองหกจังซี่ก็เอาเบาเบาก็ได้
อืม บ่คันคันมาตัวใดตัวหนึ่งนี่ถือว่ามันบ่เข้ามันมันถือว่ามัน
เออก็คือคุณจับเป็นเลขเด่นได้แต่ว่าบ่ไปน้ำกัน
เออแม่นมันบ่มานำกันแหมคันมาตัวหนึ่ง
เออ มันบ่ไปน้ำกันเลย
คันมาตัวหนึ่งมันก็
เออ
ดับสนิทตัวหั่นน่ะ
เออคันว่าเออมาสองแปดเออคือตัวนี้พลาดแล้วงวดนี้
เอออันคือพลาด
เออพลาดเออ
เออคันมันมาสองแปดสองหกนี่คือพลาด
คืองวดที่เก้าแปดเลยนะมันพลาดก็บอกว่ามันพลาด
เออมันพลาด
มันจะพลาดอยู่ ก็จักงวดแล้วสามสี่ห้างวด
ครับ อืม
หกงวดมันก็ผิด
ครับ อ่ะฝาก
มันจะผิดอยู่สามงวดเออแค่นั้นแหละ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม